ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย สวัสดีครับ ผมนายมีชัย ไสยสังขธิติสิน บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2539 อายุ 26 ปี ภูมิลำเนาอยู่อำเภอสังขละบุรี การศึกษาจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จบชั้นปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาศิลปศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้านการจัดการเรียนการสอน สอนวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สอนวิชาภาพพิมพ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สอนแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย อยู่ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายงานอาคารสถานที่ เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/4 เวรประจำวันจันทร์ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลสิ่งแวดล้อมโรงเรียน และงานซ่อมแซม ความประทับใจและความภาคภูมิใจในการทำงาน ผมได้แต่งตั้งบรรจุข้าราชการครู ในโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ บรรจุในภูมิลำเนาของตัวเอง เพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตนเอง ตามที่ท่านได้ตรัสไว้เสมอ ดังนั้นชีวิตและจิตวิญญาณของผมอุทิศแด่บ้านเกิด ผมได้ฝึกซ้อมนักเรียนเพื่อไปแข่งทักษะทางวิชาการ ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในครั้งแรกจำนวน 5 รายการ ได้ระดับเหรียญทอง 5 รายการ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้ไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาค ตะวันตกและภาคกลาง 3 รายการ ได้เหรียญทอง 1 รายการ และเหรียญทองแดง 2 รายการ นักเรียนมีเวลาซ้อมน้อยมาก แต่ได้ขนาดนี้ น่าภูมิใจมากครับ ด้านการปฏิบัติตน ผมปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาวิชาชีพและมิตรภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมอบรมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน อบรมสั่งสอนนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยการฝึกฝนให้นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างรู้คุณค่า นำวัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์งาน และใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำงานอย่างประหยัด ใช้กระดาษทั้งสองด้านเพื่อลดทรัพยากร สอนตรงเวลา สอนเต็มเวลา ให้ความรู้เต็มที่กับผู้เรียน ให้โอกาสนักเรียนได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ ให้คำปรึกษาตลอดเวลาในเรื่องส่วนตัว ช่วยเหลือนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตน ในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในงาน สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับนักเรียน และมุ่งเน้นทักษะกระบวนการทางด้านศิลปะ และการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง และการสร้างเจตคติที่ดีต่อรายวิชา
ของครูเคยเอารูปนี้มา แต่เราไม่ต้องหา ยากๆแบบนี้ก็ได้นะ จะเป็นรูปการ์ตูนก็ได้ เป็นขาวดำนะครับ เลือกมาแล้ว เรารู้จักแผ่นใสไหมแผ่นใสปกรายงาน จากนั้นใช่ไหมเราจะเอาแผ่นใส แผ่นใสๆเลยทาบเข้าไป แผ่นใสเท่า A4 แล้วก็รูปเรากระดาษเท่า A4 มันจะเท่ากันเป๊ะใช่ไหมครับ จาก ฮะ รูปก็ปริ้นเอาก็ได้ ปริ้นก็ได้ นะครับ เมื่อเราทาบแล้วใช่ไหมให้ใช้เมจิก ล่าง ส่วนที่เราต้องการจะฉลุออก การล่างคือเราต้องล่างให้มันบรรจบกันนะอย่างเช่นเราจะเอากรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราก็ต้อง ล่างเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ฉลุสี่เหลี่ยมออกมาเลยอย่างเช่นรูปนี้ ครูก็ล่างส่วนที่เป็นสีดำใช่ไหมครับแล้วใช้คัตเตอร์ ฉลุออก เป็นช่อง จากนั้น ครูจะเอามาทาบกับกระดาษไว้บอร์ดเรียบๆทาบไป ครับเสร็จปั๊บ เราจะใช้ลูกประคบ ลูกประคบก็คือข้างในมันจะมีฟองน้ำแล้วก็ใช้ผ้าอะไรก็ได้ มัดให้เป็นลูกประคบจากนั้นเราก็ใช้สี ที่เราต้องการ ตบเข้าไปในช่อง เข้าใจไหมครับพอตบเสร็จเราก็เอาชิ้นงาน ที่เราฉลุออกไปแล้วมันจะเป็นงานแบบนี้ มันอาจจะไม่เหมือน แต่มันจะคล้ายคลึงเข้าใจไหมครับ ถ้าเราอยากเหมือนแล้ว
จะเป็นช่วงเวลาระหว่างเช้าและมืดค่ะ เลยเกิดเป็นสีระหว่างสีดำและสีขาวค่ะ โดยสีดำนะคะ เป็นสีที่แทนถึงสัญลักษณ์ของความลึกลับน่ากลัว ความมีอำนาจ ซึ่งจะมีความหมายตรงกันข้ามกับสีขาว ที่จะแสดงถึงความบริสุทธิ์แจ่มแจ้งสะอาด
มากกว่าครึ่งปีใช่ครับมากกว่าครึ่งปีครับ การออกแบบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการตัดเย็บแล้วก็ขั้นตอนการทำนะครับ เริ่มจากข้างหลังก่อนเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีการนี่ข้างหลัง
มีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียน กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น ถ่ายทอดศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียน เป็นรายบุคคล เพื่อที่จะสามารถแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน รวมถึงอบรมสั่งสอนผู้เรียนในคาบโฮมรูมในทุกวัน ผมพัฒนาตนเอง โดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อสามารถนำมาใช้สอนนักเรียนให้ทันตามยุคสมัย และอบรมพัฒนาศักยภาพวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ผมเล็งเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกๆกิจกรรม ที่ได้รับคำสั่งและให้ความช่วยเหลืออย่างสม่ำเสมอ ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูในทุกกิจกรรม รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะครูในฝ่ายงานอาคารสถานที่อย่างเต็มใจ กระผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ศึกษาและเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีมาช่วยในการวัดผลและประเมินผล ในการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนการสอนที่ผ่านๆมา มีนักเรียนที่ติดรอในรายวิชาต่างๆ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะมีจำนวนมาก ในทุกๆสัปดาห์มีการประชุมพูดคุยแบ่งปันปัญหา ร่วมกับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผ่านกิจกรรม PLC บทสรุปในการประชุมคือ การจัดทำค่ายศิลปะ เพื่อให้นักเรียนที่อยากเพิ่มทักษะทางด้านศิลปะ และนักเรียนที่ติดรอ มาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้น เพื่อลดจำนวนนักเรียนที่ติดรอ น้อยลง ขอบคุณครับ